สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ แนะนำตัวนะคะอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์เป็นประธานชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ เป็นแอดมินกลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีองค์เทพนะคะ และกลุ่มชมรมนะคะโหราศาสตร์เอกอุนี่แหละค่ะเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แล้วก็แอดมินเพจสหวิทยาโหราแอดมินเพจ ยิปซีโอสิริกรนี้นะคะ แล้วก็แอดมินเพจ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แล้วก็แอดมินเพจรายการคนมีองค์โดยอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปค่ะ นอกนั้นยังเป็นแอดมินเพจ เพจเหรียญทำน้ำมนต์ยันเกาะเพชรหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ใครเข้ามาแล้วทำตามโพสต์ปักหมุดเลยนะคะ ก็คือกดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นและคำถาม สหัสเนโตเทวินโปคิสักวิชทีภวิเจตสัพพะ แชร์แล้วค่ะอายร้านทองเรียกสัมภาษณ์งานวันจันทร์จะได้ไหมคะ จะได้ไหม คือไพ่บอกว่าถ้าเกิดคุณจะได้คุณจะได้อย่างยุติธรรมนะคะ คือเขาเป็นการตัดสินอย่างยุติธรรมแล้วว่าไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ตามนะไพ่ยังไม่ตัดสินนะคะ แต่ไพ่บอกว่าได้อย่างยุติธรรมนะ หรือไม่ได้ก็ยุติธรรมนะคะ สวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ด้วยนะคะ คนรักกู้ภัยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แชร์แล้วค่ะนกโชคลาภวันนี้ค่ะ คุณครูนกนะคะ โชคลาภวันนี้มีโอกาสได้นะคะ เป็นไปได้ทุกอย่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ทีมพี่โบหายโกรธหรือยังคะ เป็นเหมือนเด็กๆนะคะ อาจจะโกรธง่ายหายเร็ว ไม่น่าจะมีอะไรน่ากังวลใจเท่าไหร่นะคะ โกรธง่ายหายเร็วนะคะ แชร์แล้วค่ะ ตาลความรักเป็นยังไงคะ ตอนนี้โสดค่ะ คุณตาลนะคะ ความรัก เหมือนกับว่า ไพ่บอกว่าถ้าเกิดเรามีใครที่เราชอบเราก็ไปจีบได้เลย ไพ่แบบนั้นเป็นไพ่แบบผู้หญิงเก่งนะคะ ถ้าเกิดว่า จะไปชอบใครหรือว่าจะมีแฟนเนี่ย ไพ่บอกว่าเราจะเป็นฝ่ายเป็นผู้นำเลยนะ ฝ่ายหญิงนำก่อนเลยนะคะ แชร์แล้วค่ะบิวตี้ภายในปีหน้าจะมีแฟนต่างชาติเข้ามาไหมคะ แล้วดู3วันจะดูไหมคะ ดูให้3วันนะคะ จะมีแฟนต่างชาติไหมนะ ยังไม่มีนะคะ3วันนี้นะ อาจารย์บอกว่าข้างหน้านี้จะดูแค่3วันเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูเป็น3เดือน6เดือนปีหนึ่งนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ดูดวงส่วนตัว Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ค่ะ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15นะคะ อย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้นะคะทำไลฟ์สดอยู่นะคะ ถ้าจะ add ไลน์ add ได้นะคะ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมนะคะ อาจารย์ท๊อป นะหน้าทองสาริกาลิ้นทองนะคะ เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตรวจสอบองค์เทพนะคะ ตรวจเทพนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะคะFacebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวสอบถามได้นะคะ แชร์แล้วอุ้มความรักโสดค่ะ คุณอุ้มความรักโสด มีโอกาสที่จะได้เจอคนดูใจคบกันไปนานๆนะคะ แชร์แล้วค่ะนัดระหว่างเดือนนี้จะท้องไหมคะ มีแฟนแล้วไม่ดูเรื่องท้องค่ะ ถามมาใหม่นะคะ แชร์แล้วครับบุตรครับ อยากรู้ว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ผมจะได้มีโอกาสได้หยุดพักผ่อนบ้างไหมครับ ไพ่บอกว่ามีทางเลือกสองทางนะคะ เลือกเอานะ ระหว่าง พักกับทำงาน แต่ว่าคุณก็เลือกในสิ่งที่คุณชอบได้ค่ะ เพื่อไพ่บอกให้เลือกเอา แชร์แล้วค่ะไก่ คนชื่อต่อเขายังชอบเราไหม คุณไก่นะคะ มองเหมือนกับว่าตอนนี้เขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ คุณชุวันจันทร์ 22 นี้จะได้รับเงินก้อนไหมนะคะ ยังมีอุปสรรคอยู่นะ ยังไม่น่าได้รับนะคะ วันที่ 22 นี้นะคะ แชร์แล้วอ้ำค่ะ อีกนานไหมคะ ที่พี่เกียร์จะติดต่อมาค่ะ ขอบคุณค่ะ ดู3วันนี้เขาจะติดต่อมาไหมนะคะ 3วันนี้มีเกณฑ์ได้ข่าวเขาบ้างนะคะ อาจจะได้ติดต่อกัน 3วันนี้นะคะ คุณนกเฮงรวยปังขอบคุณค่ะ คุณเอโอกาสจะมีลูก โอ้เรื่องมีลูกไม่ดูนะคะ แชร์แล้วค่ะตาลความรักจะเป็นยังไงคะ ตอนนี้โสด คุณตาลถามหรือยังเนี่ย คุ้นๆจังเลยนะคะ คุณตาลนะคะ ไม่มีโอกาสที่จะมีคู่ตอนนี้นะคะ คือไพ่บอกว่าถ้าเกิดมีใครเข้ามามันเอาชนะกันนะ ยังไม่ใช่ความรักที่แท้จริงนะคะ แชร์แล้วมิ้นอีกกี่เดือนจะได้ดัดฟันคะแล้วดูแค่3วันจะดูไหมคะดู3วันว่าจะได้ดัดฟันไหมนะ มีโอกาสสมหวังนะคะ แชร์แล้วค่ะเป้อยากถามว่าจะได้กลับไปทำงานที่ผับไหม คุณจะไปก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณแสวงหานะคะไพ่ใบนี้นะ คุณเหมียว32ท็อปคิดยังไงกับหนูคะความรัก คุณท็อปคิดยังไงกับคุณเหมียวนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงมีเงินนะคะเป็นผู้หญิงมีเงินดูแบบรสนิยมดีคุณน้ำไม่แชร์นะคะคุณน้ำไม่ได้แชร์นะคะแชร์ก่อนนะคะคุณน้ำนะคะ คุณมิ้นขอบคุณค่ะ คุณน้ำพรุ่งนี้จะไปสอบจะติดไหมคะพรุ่งนี้จะไปสอบจะติดไหม มีโอกาสติดนะคะ คุณน้ำนะคะตอบให้แล้วนะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะแล้วพิมพ์เขาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะถ้าไม่มีใครถามแล้วอาจารย์จะได้ออกไปแล้วนะคะก็ ฝากไว้สำหรับคนที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID Line โอสิริ15ค่ะ และอาจารย์ท็อปนะคะ Facebook อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 084 926 6658 ID Line AJTOP16 เท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาสอบถามนะคะ แล้วก็ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคำถามนะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยมีโชคมีลาภค่ะ สาธุสวัสดีค่ะ